ก็ขอเจริญพรนะ ศรัทธาญาติโยมทีมงานที่ ได้มาสัมภาษณ์ อาตมาในวันนี้ ในข้อ สงสัย นะก็เกี่ยวกับการเคลื่อนย้าย นะองค์พ่อแก่เพชรฉลูกันไปประดิษฐาน ยังวัดจันทร์อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอาตมาพระอาจารย์ไกรสรราชสีห์ผู้เป็นเจ้าของและเป็นผู้สร้าง องค์พ่อแก่เพชรฉลูกันพ่อแก่เงินล้านปางตีตะโพนเรียกทรัพย์ซึ่งจัดสร้างเพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทย อาตมาสร้างพระฤาษีมาก็มีข้อสงสัยบางประการว่าทำไมถึงสร้าง เป็นพระทำไมถึงมาสร้างฤาษีนะก็อยากจะเรียนให้ทราบว่าการสร้างฤาษีขึ้นมานี้ นะไม่ได้มีเหตุบังเอิญนะหรือจงใจ นะที่จะสร้างขึ้นมา เพื่อ ชักพาศรัทธาญาติโยมให้ลุ่มหลงงมงายไปตามกระแส หรือบิดเบือนหลักธรรมคำสอนของพระศาสนาแต่อย่างใด นะการสร้างขึ้นมานะมีดำริ มีความเห็นชอบนะแล้วก็มีมูลเหตุศรัทธาได้เกิดจากการสร้าง ซึ่งหลายๆคนหลายๆท่านก็ได้เคยติดตามที่มาที่ไปพอสังเขปแล้ว นะทั้งนี้ทั้งนั้นอาตมาก็ขอให้ศรัทธาญาติโยม ที่มีความศรัทธาในองค์พ่อแก่เพชรฉลูกันนะได้ กราบไหว้บูชากันอย่างมีสติ นะมีความ ระลึกนึกถึงคุณงามความดีบารมีของท่านเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจไม่ได้ให้ลุ่มหลงงมงายไปตามกระแส มูลเหตุในการเคลื่อนย้ายองค์พ่อแก่เพชรฉลูกันในครั้งนี้ เนื่องด้วยนะมีความ เข้าใจนะมีความเข้าใจ ในหลายๆประการที่เกี่ยวกับตัวอาตมาเองนะแล้วก็การจัดสร้างพ่อแก่เพชรฉลูกันที่อาจจะสื่อสารคาดเคลื่อนและก็เข้าใจผิด จนทำให้เกิดเรื่องราว เป็นประเด็นขึ้นมานะที่อาตมาตัดสินใจ นะที่จะย้ายพ่อแก่พร้อมด้วยกับตัวอาตมาเองนี้ ไปจำพรรษาที่วัดจันทร์นะก็ เพื่อ ไม่ให้เกิดปัญหา นะแล้วก็ความกระทบกระทั่งหรือทำให้ภาพลักษณ์ นะต่างๆที่เกี่ยวกับวัดเองก็ดี นะตัวอาตมาเองก็ดีแล้วก็บุคคลที่มีข้อ กังขา แล้วก็มีข้อพิพาทเกี่ยวข้องกันจะได้ไม่ต้องมากระทบกระทั่งสร้างความขุ่นเคืองหมองใจให้กันอีก การเคลื่อนย้ายองค์พ่อแก่เพชรฉลูกัน นะพ่อแก่เงินล้านที่จะไปประดิษฐานที่วัดจันทร์จะมีขึ้น นะในวันที่ 4 ธันวาคมที่จะถึงในเดือนหน้านี้นะก็ขอ เจริญพรเจริญศรัทธาญาติโยมที่มีจิตศรัทธานะที่มีจิตศรัทธาในองค์พ่อแก่เพชรฉลูกัน จะมาร่วม นะตั้งขบวน แห่แหนอัญเชิญท่านไป อยู่ในสถานที่แห่งใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวญาติโยมและลูกหลานผู้ศรัทธา นะบูชาบารมีพ่อแก่เพชรฉลูกันตีตะโพนเรียกทรัพย์หนึ่งเดียวในประเทศไทยและเป็นการประกาศบารมีครูบาอาจารย์ให้ลูกหลานที่นับถือ นะบูชาครูบาอาจารย์องค์นี้ ได้ร่วมกันสร้างบารมีสร้างวัดสร้างวาทำนุบำรุงส่งเสริม นะสาธารณสงเคราะห์ช่วยเหลือสังคมชุมชนสร้างบารมีร่วมกับครูบาอาจารย์ท่าน ด้วยกันในวันที่ 4นะถ้าใครว่างก็ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาสาธุชนนะลูกหลานทุกคนทุกท่าน ได้มาร่วมด้วยช่วยกัน นะอาตมาก็ขอโอกาสขอกราบอาราธนาบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นที่พึ่งที่พึงระลึก บารมีพระธรรมคำสั่งสอนบุญญานุภาพบารมีหลวงปู่ธรรมโชติบารมีหลวงพ่อแพรเขมังกโลบารมีหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมบารมีครูบาอาจารย์ที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือในการสร้างแบบในการเป็นแบบอย่างที่ดี ในการสร้างกุศลคุณงามความดีตั้งแต่อาตมายังไม่ได้บรรพชาบวชมาจนถึงปัจจุบันวันนี้ ขออาราธนาบารมีท่านทั้งหลายและกุศลคุณงามความดีที่อาตมาได้เพียรกระทำบำเพ็ญมาตั้งแต่ครั้งอดีตจนถึงปัจจุบันมารวบรวมกันเป็นเดชะพลวะปัจจัย หนุนนำ พรที่อาตมากลั่นมาจากความปรารถนาจากความตั้งใจจงเป็นพรมงคลให้ญาติโยมที่ติดตามคอยรับรู้รับฟังข่าวสารในช่องทางต่างๆที่เกี่ยวกับองค์พ่อแก่เงินล้านก็ดีองค์อาตมาเองก็ดี ให้ญาติโยมได้รับพรมงคลได้รับความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าสิ่งใดล่วงล้นพ้นกำลังมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาไม่สามารถพึงหวังพึงกระทำได้ขออิทธาพรานุภาพครูบาอาจารย์จงแผ่ผลบุญญาฤทธิ์ประสิทธิประทานเปิดช่องเปิดทางให้ลูกหลานจงทั้งหลายจงทำมาหากินขึ้นมีกินมีใช้มีโชคมีลาภหลั่งไหลบังเกิดมีมาไม่ขาดสายมีมาให้ใช้ไม่ขาดมือด้วยบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บารมีครูบาอาจารย์ประสิทธิ์ประสาทอำนวยอวยพรทุกคนทุกท่านเทอญ